ง่ายๆกูไม่เอากับมึงแล้วเว้ย ก็ไม่มีประโยชน์ให้โทษแล้วยังเสียเงินเสียเวลา เหม็นด้วย สูบบุหรี่คือเอาควันไฟรมปอดนะคิดดูที่มันน่ากลัวที่สุด สูบบุหรี่มันไม่ใช่อะไรเอาควันไฟรมปอด โง่หรือฉลาดคิดดูเอง เรื่องกินเหล้าอย่างนี้เอาสิ มันดีหรือไม่ดี มันมีประโยชน์อะไร แต่ให้รู้ว่าไอ้เหล้านี่มันมีอยู่สองอย่างนะถ้ากินเป็นยาก็ไม่เรียกว่าเหล้านะ ไม่เรียกว่ากินเหล้านะถ้าเอาเหล้ามากินเป็นยาไม่เรียกว่ากินเหล้ามันกินยา ถ้ามากินให้บ้าให้โง่นั่นคือกินเหล้า มันไม่มีประโยชน์อะไรเสียเวลาด้วยเปลืองด้วยแล้วก็เรื่องราวด้วยเอาพอกันทีกูไม่เอากับมึงแล้วเว้ย ความหมายของคำว่าพอกันทีพอกันทีนี่ดีมาก คอยสนใจ รู้จักพอกันทีสำหรับสิ่งที่ควรจะพอกันที ก็เลื่อนขึ้นไปหาสิ่งที่ดีกว่า นั่นแหละคือพัฒนา ทีนี้ก็มาดูในส่วนที่ว่าอะไรเป็นเครื่องกระตุ้นให้เกิดอตัมมยตา อะไรเป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดอำนาจของอตัมมยตาขึ้นมาอะไร อะไรเป็นปัจจัย นี่เป็นสิ่งที่ต้องแสวงหาต้องเสาะแสวงหาเอามาใช้ปัจจัยเหล่านี้เอามาใช้ ถ้าปัจจัยเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดคุณธรรมที่เรียกว่าอตัมมยตาขึ้นมา แล้วก็มาสำเร็จประโยชน์ในการที่จะกำจัดสิ่งเลวร้ายออกไป เอาเราจะพูดกันให้ลึกที่สุดว่าแม้แต่สัญชาตญาณ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเองโดยสัญชาตญาณของสิ่งที่มีชีวิต แม้ไม่ได้รับการศึกษาอะไรภายนอก มันก็มีปัจจัย คือมันอยากดีอยากเจริญอยากอยู่อยากเจริญ แม้แต่ต้นไม้เนี่ยต้นไม้ที่ใครจะต้องพูดว่ามันโง่ที่สุด แต่มันก็อยากดีนะต้นไม้นะ มันอยากดีอยากอยู่อยากเจริญอยากรุ่งเรืองมันไม่ได้อยากตายหรอกมันไม่ได้อยากเลวหรอกมันไม่อยากถอยหลังหรอกนี่แม้แต่ต้นไม้มันก็มีสัญชาตญาณ ที่เป็นปัจจัยแห่งอตัมมยตา หรือว่าเป็นอตัมมตาอยู่ในตัวต้นไม้แหละที่มันอยากดีอยากเจริญอยาก อยากดีเหมือนกับคนอยากดี แต่มันพูดไม่ได้นะมันแสดงไม่ได้มันแสดงเร็วๆไม่ได้ นี่เรียกว่าเดิมพันเดิมพัน เดิมพันของอตัมมยตา หรืออตัมมยตาในลักษณะที่เป็นเดิมพัน มีอยู่ในสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดสิ่งใดมีชีวิตสิ่งนั้นต้องอยากดีเสมออยากดีอยากเจริญอยาก ไปในทางสูงเสมอ เนี่ยเดิมพัน ทีนี้ถ้าว่าเป็นธรรมะที่เราจะทำให้มีขึ้นไม่ใช่มีเองโดยสัญชาตญาณก็ต้องเป็นตัวธรรมะนั่นจึงสอนอบรมกันให้เด็กๆเขามี สิ่งที่จะเป็นปัจจัยให้เกิดอตัมมยตาคืออยากกำจัดสิ่งเลวร้าย ก็ธรรมะย่าปากคอกเปิดนวโกวาทหน้าแรกก็ถึงก็เห็นหิริโอตตัปปะนะ หิริโอตตัปปะนี่อย่าทำเล่น เกลียด และกลัว ความชั่ว นี่ต้องมีตั้งแต่จุดตั้งต้นและจนจุดสุดท้ายเป็นพระอรหันต์ มีแต่จุดสุดท้ายต่ำที่สุดไปจนถึงเป็นพระอรหันต์ต้องมีหิริโอตตัปปะเรื่อยไปเลย มันต่ำมากนี่ก็ละอายว่าแหมไม่ไหวแค่นี้อย่างนี้ ก็ดิ้นรนให้สูงขึ้นไป แล้วสูงขึ้นมาได้ขั้นหนึ่งสูงขึ้นมาได้ขั้นหนึ่งอ้าวก็โอ้แค่นี้ก็ไม่ไหวแค่นี้ไม่ไหวก็ดิ้นรนสูงขึ้นไป ก็ละอายว่าอยู่แค่นี้ก็ไม่ไหวเสมอกับคนเหล่านี้ไม่ไหวอ้าวดีกว่านี้ก็ดิ้นรนขึ้นไป มันหิริและโอตตัปปะแล้วมันเป็นเหตุให้เลื่อนชั้น เช่นว่าละกามได้แล้วออกมาอยู่ที่รูปก็เห็นโอ้ไอ้รูปนี้ก็ไม่ไหวไม่ก็ละรูปไปหาอารูป อารูปสูงสุดที่ว่าสูงสุดกันแล้วก็ยังไม่ไหวก็ละไปสู่นิโรธนิพพาน สมมติว่าเป็นพระโสดาบันแล้วก็ว่าโอ้ไม่ไหวแค่นี้ไม่ไหวอยู่แค่นี้ไม่ไหว ดิ้นรนจนเป็นสกทาคามี เป็นสกทาคามีแล้วไม่ไหวแค่นี้ไม่ไหว เหมือนธรรมดานะก็ดิ้นรนจนเป็นอนาคามี อนาคามีแล้วก็ดิ้นรนจนเป็นพระอรหันต์ เกลียดกลัวความทุกข์ ทุกระดับ มันก็เลื่อนชั้นเลื่อนไปจนถึงเป็นพระอรหันต์จนหมดความทุกข์จึงจะหยุด หิริโอตตัปปะจะไปหยุดเมื่อเป็นพระอรหันต์ อย่าสอนกันเล็กๆง่ายๆโง่ๆต่ำๆว่าที่อยู่ที่ตรงนี้ละกันอยู่ที่ตรงนี้ เป็นจุดตั้งต้นที่ตรงนี้แล้วก็เลื่อนชั้นเลื่อนชั้นเลื่อนชั้นเป็นหิริโอตตัปปะที่สูงขึ้นไปสูงขึ้นไป เป็นอนาคามีแล้วก็ยังละอายว่าโอ้มันไม่ไหวแค่นี้ไม่ไหวต้องเลื่อนอีก นี่เรียกว่าหิริโอตตัปปะ เป็น เครื่องให้เลื่อนชั้นบังคับให้เลื่อนชั้นเรียกว่าความ เกลียดหรือกลัวไอ้ความชั่วเท่าที่เหลืออยู่ ที่แรกเกลียดกลัวความชั่วที่มีอยู่ เกลียดกลัว ละออกไปได้แล้วยังเหลืออยู่ก็เกลียดกลัวส่วนที่เหลืออยู่ก็ละออกไปได้ ถ้าเกลียดกลัวส่วนที่เหลืออยู่ก็ละออกไปได้อย่างนี้จนมันหมด มันหิริโอตตัปปะต้องใช้จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ นี่เป็นปัจจัยให้ทำให้มีอตัมมยตาได้โดยง่าย ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ทั้งหลายมันเป็นปัจจัยทั้งนั้นโดยเฉพาะที่เรียกว่าอินทรีย์ห้าพละห้า